ข้างหลังน้ำหมดไหมครับ โอเคฮะเดี๋ยวบอกนะครับผม มาโยนก่อนนะช่วงนี้ช่วงรอน้ำฮะ ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย จัดไปครับหนึ่งถังเล็ก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย ระวังระวังระวังสิงหก <laughs> อ่ะ อยากเป็นขวดเบียร์ เฮ้ย ใจเย็นนะพี่เนาะเดี๋ยวต่อสายนี้เลยครับผมพี่ฮะรถเข้าหนึ่งเลนครับ โอเคพี่เดี๋ยวต่อเลนล็อกหน้าเลยครับ
ถ้าได้ชิมชื่นใจทั้งวันนะ ผู้ชายสวยผู้ชายสวย
น้ำแห้งยกมือนะครับน้ำแห้งยกมือนะครับ หิวก็ยกมือชิดซ้ายมาเลยฮะ
โน่จับแต่ยังไว้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้เวลาเข้าป่าครับผม
ฉันจึงตอบกลับไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉัน
ไปคนไหนแฟนไม่สนใจเข้าป่ากันดีกว่าครับ
อ่ะมีหลังบูธบอกคนเจาะหูเข้าป่าไหม งานดีงานดี ดีเจไม่เกี่ยวนะ